เอ่อ
แต่งตัวมันหล่อ
สวัสดีครับพี่พิธินะครับ
ครับ
เอ่อพี่สุทธิโคราชนะครับ อยู่อำเภอหนองบุญมาก
มากไล่พ่อพาพอเพียง
นะครับ ไล่ไล่พาพ่อพาพอเพียงนะครับ อ่าทีนี้แปลงแปลงอะไรครับพี่ปีนี้เล่นอะไรครับ
เล่นพันธุ์ใหม่
พันธุ์ใหม่นะครับ
ยังไม่เปิดเผยชื่อเป็นความลับทางราชการ
อ๋อครับผมครับผม
<laughs> ต้องพิสูจน์ก่อนปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
<laughs> ครับครับครับ
เออ มีที่เดียวมีมีไม่กี่ที่ในประเทศไทย
อ๋อครับผมครับผม
โอเค อันนี้พันธุ์ไจแอนท์
ไจแอนท์นะครับ
อ่าไจแอน
อ่าหมายเลข หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
ครับผมหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งก่อน
ไจแอนท์มีหลายตัวนะครับ
อ่ามีหลายตัวนี่ก็
แต่ว่าเราจะให้หมายเลขหนึ่งออกก่อน
หมายเลขหนึ่งทีนี้อันนี้ปลูกวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
พฤษภาเอ้ยยี่สิบ ยี่สิบเมษา
เมษา
พามิถุนากรกฎา สามเดือน
สามเดือนนะครับ ประมาณสามเดือนพอดีพอดี
สามเดือนพอดีเป๊ะเลย
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับพี่
วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ่าประมาณนี้ครับเพราะว่า
ยี่สิบสี่เนาะ
เพราะว่าอาทิตย์หน้ามันสิ้นเดือน
อ่า
อ่าวันนี้วันอาทิตย์ก็ย้อนลงมาเจ็ดวันก็อยู่ประมาณสักยี่สิบสองยี่สิบสาม
อืม
ครับผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
สูงประมาณเนี้ยร้อย
ครับครับ สูงเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแนวระนาบนะครับ
ร้อย
สูงเท่าราวนมราวนมพี่สุทธิพี่สุทธิสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามนะครับ
ก็เอาแล้วกัน
ครับลักษณะต้นครับ
ต้นมันคล้ายๆเนี่ยมันมัน
ใบเป็นใบลูกหอก
คล้ายห้อยบง
นะครับ
คล้ายห้อยบงแต่ว่ามันต่างห้อยบงตรงนี้มันสีม่วง
อ่าฮะ
ห้อยบงจะเหมือนกันแต่ว่าห้อยบงตัวนี้มันจะสีขาวๆอันนี้ม่วงชัดๆเนี่ย
อ่าม่วงชัดๆโอเค
ม่วงชัดเลยเนี่ยพิสูจน์
ครับผมครับผม
คนละพันกับห้อยบงแน่นอน
ครับผม
ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร
ครับมีรหัสทางวิชาการอยู่ด้วยแต่ขอสงวนลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับจดทะเบียนเรียบร้อยถูกต้อง
อืม ดูหัวสักหน่อยไหมว่ามัน
อ่าเดี๋ยวผมขอดูลักษณะอ่าอันเขี้ยวนิดหนึ่ง
อืม
กับตัวตัวเขาเรียกอะไรนะเล็บเขา นะครับ
เล็บหงายขึ้น
ประมาณสามถึงห้านะครับสามถึงห้าเล็บหงายขึ้นนะครับ โอเคพอทิ้งเล็บแล้วก็จะเป็นลักษณะใบจัก นะครับหยักๆอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรบกวนพี่ทิลองคุยให้ดูให้สักนิดนึงนะครับ
เอาเอาให้เต็มที่เลย
ครับครับ สวยงามมากเลยครับนี่ให้น้ำระบบอะไรครับเนี่ยหรือว่าธรรมชาติ
ตัวสปริงเกอร์รถ ไม่นานก็ฝนมาก็เลยไม่ทำอะไร
อ่าฮะ
ดูรอยแตกนะครับเนี่ยว่ามันเป็นไหน
ครับ
เนี่ย แตกประมาณสามคืบประมาณแปดสิบเซน
เริ่มระเบิดหัวแล้ว
เริ่มลงแล้วแต่ว่า
ลงหัวลงหัวตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติแล้วแต่ เราจะไม่ทำอะไรมากมาย
ลำต้นสวยมากครับพี่
สวยไหม
สวย
ดู อันนี้ปลูกเม็ด ตรงนี้เม็ดหนึ่ง
ครับ
ด้านนี้เม็ดยี่เพราะว่าอยากหัวมันยาวแบบนี้
ครับ ครับ
ดูมันจะยาวไปขนาดไหน
ผมโชคดีมากเลยที่มาได้ดูแปลง
แต่นี้รู้สึกอายุมากกว่าเขานะในปีนี้เนาะ
ของพี่ ครับ
สามเดือนของไทย เดือนอะไร
ผมผมของผมปลูกวันที่ห้าครับ
ที่ห้าไหม
โอ้
ที่ห้าเดือนไหน
เดือนเดือนนี้ครับเดือนกรกฎาคม
โอ้เป็นลูกน้องของเราเป็นพอเปรียบเทียบกันนะครับ
ครับ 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 ลักษณะ หัวเยอะเหมือนกันนะครับ รากที่ยาวๆออกไปนี่ก็คือรากหัวทั้งนั้นนะครับ
ต้องพิสูจน์นะ ต้องพิสูจน์ว่ามันเยอะไหม
ครับ
เพื่อความ
ครับ
อะไรเนี่ย
ครับ
จริงได้
ฮะ
ต้นสูงประมาณ ร้อยเมตรมั้งกี่ร้อยเซน
ร้อยเซนได้ครับ ประมาณเมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบนะครับ
ฝนตกใหม่ๆมันก็เลย
ได้ปลูกปลูกในฤดูนะครับ ปลูกในฤดูค่อนข้างโอเค
อืม
สังเกตได้ว่า หัวเขารอบทิศทาง การปลูกปลูกแบบลักษณะไหนฮะ ตั้งตรง
เฉียง
เฉียงนิดนึง
ใช่
ครับ
เฉียงเฉียงหน่อยเนี่ย
เฉียงหน่อยหนึ่งกรรมวิธีเดียวกับทางเกล็ดมังกรหรือเปล่าฮะ
ใช่
ครับ เหมือนกันเลยนะ
มันก็เลย
ครับ
แต่ข้อเสียมันมีนะเฉียงเพราะว่ามัน ลมพัดมามัน ล้มทั้งชุดเลย
อืมของผมปลูกตรงแล้วที่สกลนคร
ตรงสบาย
นะครับ อายุ ประมาณ
ตอนนี้ สามเดือน
สามเดือนครับ สามเดือนกับเกล็ดมังกรไม่แตกต่าง
ต่างไหมเอ่ย
ไม่แตกต่างครับ
ดูนะ
ครับ ดูแล้ว
ดูนะ
ดูแล้วจำนวนหัว ดูแล้วจะน่าจะสะใจกว่าเกล็ดมังกรด้วยซ้ำไป
โอ้โห
โอ้ หัวใหญ่ครับ ใหญ่กว่าเกล็ดมังกรครับ
ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่กว่าครับ
เออต้องพิสูจน์เลยนะ
ขอขอ ขอไล่รากนิดนึงครับขอไล่รากนิดนึง
เอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย
ครับ ขอไล่รากนิดนึงครับ เอ่อ ผมถามเป็นประสบการณ์นะครับ เอ่อ พี่ทิศถ้ามันหัวลักษณะขนาดนี้ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งสูงถึงเนี่ย นะครับ เกิน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย เราขายลงแป้งได้เลยไหม หัวแค่เนี้ย
เปอร์เซ็นต์
หัวแค่เนี้ย
โอ้แค่นี้เหรอ
ครับ
อายุสามเดือนไม่น่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า ถ้า ถ้าไม่มีเปอร์เซ็นต์ก็คงยัง แต่ผมดูแล้วหัวมันสะสมแป้งแล้วนะ
เดี๋ยว
ครับ ที่มันใหญ่นี่
เฮ้ยถ้า
มันใหญ่ มันใหญ่เพราะไม่ใช่ว่าใหญ่เพราะว่าการขยายตัวเขานะ
เดี๋ยวเราแป้งเหรอ
ครับ แป้งครับ ดูผิว ดูผิวเปลือกสิครับพี่
อืมแข็งนะ
ครับ
นี่
ครับ
ปกติถ้าหยิกปั๊บเนี่ยมันจะมันจะเข้านะนี่ไม่เข้าเลย
ใช่ ใช่ ถ้าเป็นพันธุ์อื่นนี่มันจะไม่มันจะ
เนี่ย
มันจะอ่อน
อ่อนนี้มันไม่เข้าเลยเนี่ยเดี๋ยวผมใช้เล็บผมเนี่ยไม่เข้าเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
โอ้มันแสดงว่ามันสามเดือนสะสมแป้งเนี่ย
ทำมันปังได้ครับพี่
เลยโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย
ครับ พี่ พี่ลอง ลอง ลอง ลองคำนวณสิครับ เง่านี้ถ้าถอนออกมานี่ประมาณกี่กิโลฮะ
เดี๋ยวผมขอดูเต็มๆหน่อยนะ
ครับ ได้สักสามโลไหมฮะ เกิน
ผมว่าน่าจะเกินนะ
ดูไล่ลากก็รู้ฮะ ความยาว
เอาเต็มที่กันทีตัวเนี้ย
ครับ เพราะว่า เพราะว่า ผมกำลัง อ่า แสวงหานะฮะ แสวงหามันปรัง
อืม
ถ้าเราทำมันปรังได้ในอายุที่ประมาณสัก
ไม่เกินห้าเดือน
สี่เดือน สี่ถึงห้าเดือน
อืม
นะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์แป้งเกิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย โอเคแล้ว นะครับ
ขนาดมันระยองเจ็ดสองมันแค่ได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ โอ้ยาวครับ
ปีนึงอ่ะ
ยาวไม่แพ้เกล็ดมังกรเลยนะครับนี่ ไม่แพ้กันครับ ไม่แพ้กัน
มันงูหรืออะไรเนี่ย
เสมอด้วยครับ หัวเสมอกันมาก
มันยาว เอาอีกนะเนี่ย
ครับ
อันนี้มันต้นมัน
เป็นไงฮะในในฐานะที่ปลูกเกล็ดมังกรมาก่อน รู้สึกว่าเปรียบเทียบกันแล้วศักยภาพใกล้เคียงกันไหมฮะ
มันใกล้เคียงนะแต่ว่าต้องดูตอนสุดท้ายที่ว่าหนึ่งปีเนี่ย
ครับผม
อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
เพราะอันนี้ไม่รู้ว่าจะให้เปอร์เซ็นต์แป้งตอนไหนหรือก็ให้หัวไวตอนไหน
ครับ จะมีความดีต่างกันนะ มีจุดเด่นต่างกัน
แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเทียบ ถ้าเทียบกันแล้วเดี๋ยวนี้มัน
อายุต่ออายุ
อายุต่ออายุน่าจะน่าจะ
แซงเกล็ดมังกรนิดๆครับจำนวนหัวสะใจ
โอ้โหแซงเลยนะ แล้วก็ต้นมันเสมอด้วย
ครับ
หัวมันเสมอด้วยเนี่ย
ครับ
หัวนี่เป็นชั้นเลยนะเนี่ย
ครับ
นี่แค่นับนับคร่าวๆนะ
ของของของพี่ที่ทำทำตัวเอ่อไจแอนท์ไว้ เอ่อกี่ไร่ครับ
ประมาณสามสิบกว่าไร่
สามสิบกว่าไร่
น้ำหยด
น้ำหยดทั้งหมดนะครับ
น้ำหยดอยู่ สิบ สิบห้าไร่
ครับ
ธรรมดาอีกสิบสองไร่
ครับ
และพวกสปริงเกอร์นี่ตรงนี้ประมาณห้าไร่
ครับ
บริเวณนี้นะ
ครับพี่ที่ก็คิดว่า ตรงนี้น่าจะเป็นความหวังของเกษตรกรอีก อย่างหนึ่ง
ตัวนี้ มันเป็นความหวังเบอร์หนึ่งเลย ผมคิดว่านะ
เป็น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 เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งที่ว่าชาวบ้านต้องมา
ที่ให้ที่ให้ผลตอบแทนให้กับเกษตรกรได้ดีที่สุด
ครั้งต่อไปเพราะว่าหนึ่งมันทนแรงสองมันมันไม่ขนาดเนี้ยหัวมันขนาดเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ดูที่หัวมันครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทนแล้ง
เพี้ยไม่กิน
อ่า ทนแล้งทนเพี้ย
ตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยมีเพี้ยเลย
ทนแล้งทนเพี้ย
อืม
แล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่นี่ย่อมย่อมนะเนี่ย
ครับครับ
สิบ สิบหัวแหละ
ครับ
และด้านนี้ก็น่าจะมี
นี่เท่าๆกับของคุณก้องที่อุดรเกล็ดมังกรนะครับ
นี่เหรอ
ตอนอายุประมาณสักสี่เดือนกว่า
ตีกันลองเทียบดูนะ
นะครับ โอเคครับ
ก็ประมาณนั้นถ้าถ้าเท่าเกือบเอ็มร้อยสิบมั้งเกือบแล้วแหละ
อ่า ครับผมครับผม
คาราบาวแดงกันมันเล็กดี
อ่าอ่าฮะ
ยาวประมาณ หนึ่ง สองประมาณ
ครับ
นี่ประมาณ จากนี้มาน่าจะห้าสิบเซน
ครับ
นี่ยังไม่สุดนะ
ครับผม ครับผม
พวกสั้นๆประมาณสักยี่สิบเซน
ครับ
ทีนี้หนึ่งสองสามสี่ประมาณยี่สิบหัวนี่หัวละ โอ้สามสี่กิโลน่าจะได้นะ
ตรงนี้เง่านี้นี่ถ้าอีกสักสองเดือนนี่ เดี๋ยวผมจะมาถ่าย อ่า เดี๋ยวพี่ถ่ายทำให้ผมแล้วกันเนาะ
ได้ได้เดี๋ยวจะฝากไว้เลย
อ่าผมจะดูเทสดูที่อายุสักสี่เดือนถึงห้าเดือน
สี่เดือนสี่ถึงห้าเนาะ
แล้วก็ขอขอขุดขึ้นมา เทสน้ำหนัก
อืม
แล้วเดี๋ยวผมจะดูว่าตรงนี้เทสแป้งด้วย
อืม
เพื่อที่เพื่อที่อ่าจะลองเอาไปทำมันปลัง
ก็ อืม
ในช่วงฤดูแล้งนะครับ
อืม
ที่พี่เห็นด้วยไหมว่าถ้ามันสำเร็จขึ้นมาตรงนี้นี่
โอ้
ครับ
คือที่จริงมันปังในยี่ห้ออื่นเนี่ยที่ห้าหกเดือนเท่านี้แหละ
ครับ
เล็กกว่านี้
ครับ
เล็กกว่านี้มากเลย
ครับ
ตรงนี้ก็โอเค
ครับ ถ้าอย่างนั้น อ่า ผมก็ขออนุญาตเอา เอาคลิปนี้ลง YouTube ให้เกษตรกร
อือฮึ
คอย คอยติดตามนะครับ
ได้เลย
แต่ช่วงนี้ผมยัง เดี๋ยวผมจะขอไป อ่า ลงตอนที่เขาอายุสักสี่เดือนไปแล้ว เพื่อมีผลเปรียบเทียบไปด้วยเลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วจะมีคนมาเยี่ยมชมพี่ยินดีไหมครับ
ยินดีครับ
ยินดีนะครับ เบอร์โทรครับพี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก ครับ
หนึ่งสี่สองหนึ่ง
หนึ่งสี่สองหนึ่ง นะครับ
ตั้งแต่ห้าโมงถึงหกทุ่ม
ตั้งแต่ห้าโมงถึงหกทุ่มนะครับ
ในเวลาราชการ
ในวันราชการ วัน วันปกติ
ตามปกติ
นะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ล่ะครับพี่
เสาร์อาทิตย์ต้องโทรมาเผื่อไม่อยู่
เสาร์อาทิตย์โทรมานัดก่อนเนาะ อ่า โทรมานัดก่อนนะครับ
<laughs>
นี่แหละฮะ ชาว ชาวสวนนะครับ
จากสวน
ชาวสวนชาวไร่ ก็เสาร์อาทิตย์เวลาหยุดงานประจำก็ลงไร่ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นัก
ครับ
นะครับ ก็ยังไงก็เตรียมดูน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ของพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
พลิกแผ่นดิน
อ่า พลิกแผ่นดินนะครับ
ให้ชาวเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากได้
ครับ แล้วปีหน้าก็คงจะมีให้เกษตรกรที่เขาอยากได้อยู่นะครับ ปีห้าห้า
มีเยอะมีเยอะ
เยอะนะครับ เยอะนะครับ
ครับแล้วจะมีอีกตัวที่สองตามมา
ครับ ไล่มาเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ไล่มาเรื่อย
ครับผม มัน มันอีสานนะครับ
ครับ
มันอีสานเกิดที่นี่
ที่นี่
โตที่นี่ แล้วก็จะทำให้คนอีสานและคนทั้งประเทศ
นี่ อืม
เป็นเศรษฐีกันด้วยสายพันธุ์มันพันธุ์นี้นะครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับพี่สุทธิครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม